สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรอาหารเที่ยวพากินพบกับผมนายทัชชัยในช่วงของการทำอาหารรับประทานเองที่บ้านอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นเมนูอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าครัวแล้วก็ทำอาหารพร้อมๆกันเลยนะครับ
เมนูที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับ ก็คือหอยแมลงภู่นึ่งนะครับ หอย ผัก พริกมะนาว กระเทียมนะครับ ก็จะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หอยแมลงภู่ของเราพร้อมแล้วนะครับ ในส่วนที่เราจะทำน้ำจิ้มมีพริก ชูรส มะนาว กระเทียม แล้วก็ใบโหระพาจะใส่ในการนึ่งหอยนะครับ แล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็จะมีซอส แล้วก็น้ำปลานะครับ ก็ให้เลือกใช้เอานะครับ ตามที่ท่านต้องการนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำเล็กน้อยนะครับ สำหรับในการนึ่งหอยแมลงภู่นะครับ จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดและข่า ก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมมีแค่ใบโหระพานะครับ อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ระยะเวลาของการนึ่งประมาณ 5-7 นาทีนะครับ หรือจนกว่าเปลือกหอยจะเปิดนะครับ พริก ชูรส มะนาว กระเทียม ซอส น้ำตาลทรายนะครับ ที่จะทำน้ำจิ้มในวันนี้ สำหรับขั้นตอนของการนึ่งหอยและทำน้ำจิ้มของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ